มาแล้ว มาแล้ว มากรถไปเลยลุย โอ้โหรถ ข้าว บายบายมือหน่อย บายบายลุย ไปแล้ว นี่ฮะ ไป อือหือ โอ้ บายบาย ต้นข้าวสนุกไหม พี่ชาย สวัสดีครับผมทอมนะครับกับช่องเบื่ออยู่บ้านนะครับ วันนี้นะครับเรามาที่ Ice Magic นะครับ Fantasy on Ice นะครับนี่ฮะ ที่ชิดลมนะครับจะอยู่ติดกับตรง The Market Bangkok นะฮะอยู่ใกล้กันเลยนะครับก็จอดรถที่ The Market ได้เลยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ร้อนนะครับก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับพาลูกพาหลานมาเล่นพาน้องๆหรือว่าพาแฟนมาก็ได้นะครับหรือจะพากิ๊กมาก็ตัวใครตัวมันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับไป let's go นี่ครับมาแล้วเราก็ต้องมา เช็คอินตรงนี้นะฮะจะมีจุดเช็คอินนะครับนี่ฮะจะมีจุดเช็คอินตรงนี้เช็คอินเสร็จปั๊บนี่ฮะ เราก็จะเดินมาเดินมา ก็จะมีจุด เสื้อโค้ทนะครับนี่ฮะมีจุดเสื้อโค้ทตรงนี้แล้วก็รองเท้าตรงนี้ ฟรีนะครับ นี่ครับเสื้อโค้ทกับรองเท้าฟรี ส่วนส่วนถุงมือถุงมือกับที่ปิดหูจะเป็นซื้อแยกใช่ไหมครับไม่มีเช่าใช่ไหมฮะอ๋อโอเคครับ นี่ฮะ ถุงมือกับนี่ครับ อ๋อตรงนี้นี่ฮะจะมีถุงมือ ว้าวถุงมือตรงนี้ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะฮะนี่ฮะ อันนี้คือขายอย่างเดียวใช่ไหมครับไม่มีเช่าอืมขอบคุณครับ อืม ขอบคุณครับ ว้าวตอนนี้มีหน่วยพยาบาลด้วยนะครับนี่นี่ฮะเด็กๆของเราได้รองเท้ามาแล้วก็ใส่แล้วก็ถุงมือเสื้อคลุมโอ้โห เตรียมมาเองนะครับจากบ้านนี่ฮะ ฮะต้นน้ำต้นน้ำไม่ใส่เสื้อคลุมเหรอต้นน้ำใส่รองเท้าแล้วนี่ฮะ ต้นข้าวพร้อมไหม พร้อมไหมคะโอ้โห พร้อมไหมต้นน้ำพร้อมไหมอือหือใส่ใส่เสื้อคลุมก่อนนี่แม่ปอใส่ให้ ต้นน้ำนี้รอมากฮะอยากมาเที่ยวมากอือหืออยากมามากต้นข้าวอยากมาไหม โอ้โห สุดยอดอือหือ
น้ำแบมือ
อุ้ยเฮ้ยมือหายมือหายเฮ้ยมือมือหาย มือหายอือหือ มือหายจ้า พอเราแลกมาบัตรมาแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นนี่ wristband ใส่แขนแบบนี้สีเหลือง นี่สวยงามนะครับใช่ไหมต้นน้ำเอ้ย ต้นน้ำมาตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมคะ โอ้โหฮะ ได้รถ พร้อมมากครับ พร้อมไหมพร้อมตะลุยกับเด็กๆไหม ให้ยืมให้ยืม ให้ฟรีเดี๋ยวพวกเอากลับบ้านโอ้ เด็กๆพร้อมมากฮะ เสร็จแล้วนะฮะตอนนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้วนี่ถุงมืออ๋อต้นข้าวต้นน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว ปรถพร้อมไหมไม่พร้อมเลยครับปรถไม่ใส่เสื้อโค้ทนี่ รอเที่ยงเรายังไม่ถึงนะฮะรอเวลาครับ นี่ครับจะมีอุปกรณ์พวกสโนว์บอร์ดพวกสกีนะครับจะให้เช่านะครับนี่ฮะ ราคาตามนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นโค้ชนะครับสอนนะฮะมีเบอร์ contact youth โอ้มีราคานะฮะหนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงมีหมดนะครับอือพระเจ้า
อันนี้จะราคารวม อุปกรณ์แล้วก็โค้ช
อ๋อราคารวมอุปกรณ์โค้ชหนึ่งคนนี่ฮะ รองเท้า เอ สกีสกี สโนว์บอร์ดว้าว จะมีลายนะฮะ ของโค้ช Contact Youth นะครับนี่ครับจะมีโค้ชสอนเนี่ยครับแล้วก็ราคานะครับ โอ้โหต้นน้ำอะไรอะสวยจังเลยหูฟังเหรอ หูฟังหรือเปล่าอ๋อกันหนาวเหรอ นี่ ต้นข้าวโอ้โหผมสีแจ่มมาก
ได้แล้วอันหนึ่ง
อือหือคนละอันเหรอ ถึงรอบของต้นข้าวต้นน้ำแล้ว นี่ฮะถึงรอบของเราแล้วนะครับก็ต้องเข้าตามเวลานะครับนี่
Wristband เราไม่มี
อ่า เข้า
นี่เขาจะให้ wristband อย่างนี้นะ
นี่ครับ wristband เข้าอ๋อ ปลารถเกือบไม่ได้เข้าแล้วนะฮะว่าตกหล่นไปหนึ่งคนแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จัดการให้ไปถึงเวลาแล้ว let's go ต้นข้าวต้นน้ำพร้อมยัง พร้อมยังโอ้โหไปก่อนเลยฮะ
เข้าออกได้ตลอดนะครับหมดบ่ายสองนะครับ
หมดเวลาบ่ายสอง นี่ฮะจะมีเจ้าหน้าที่เขาสแตมป์ให้นะฮะ ขอบคุณครับไปลุยครับว้าวมาถึงแล้ว อู้ นี่โอ้ยหิมะปลิวหิมะปลิวครับนี่ฮะมีเครื่องทำหิมะนี่หิมะปลิว นี่น้ำแข็ง ว้าวนี่ โอ้หิมะหิมะ ว้าว โอ้ เนยหนาวอ่ะเข้ามาหนาวอ่ะ โอ้ยปลดหนาวอ่ะ หนาว พิชา นี่ฮะ อุ้ยน้ำ นี่พิชา อู้ นี่ หนาว นี่ฮะเดี๋ยวเราให้ดูข้างในก่อนเดี๋ยวเราให้ดูข้างในดูเด็กๆสนุกกันใหญ่นะฮะข้างในก็จะมีนี่ฮะ ตุ๊กตาหิมะอ่าให้ถ่ายรูปนะครับก็จะมีพ็อปให้ถ่ายรูปเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าก่อนเนาะ นี่ฮะมีกวางน้ำแข็ง นี่ฮะมีกวางน้ำแข็งมีไฟตรงนี้ แล้วก็มีแบบหิมะปลิวด้านนี้อ่ามีเครื่องทำหิมะแล้วก็จะมี บ้านน้ำแข็งนี่ ต้นสนนี่มีบ้านน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวให้ดูบ้านน้ำแข็งนิดนึง ว้าว โอ้ยบ้านน้ำแข็งมีไฟด้วยนี่ครับมันต่างประเทศนะ น้ำแข็งจริงๆนี่ สวยงามครับโอ้โห สวยงามครับ อืมเสร็จปั๊บก็ออกมาฮะนี่ก็มีตุ๊กตุ๊ก บ่งบอกถึงประเทศไทยครับนี่ฮะ บ่งบอกถึงประเทศไทยอ่านี่ฮะเป็นตุ๊กตุ๊กแกะสลักน้ำแข็ง สวยงามครับสวยงาม ว้าว นี่ฮะ เสร็จปั๊บด้านนี้ก็จะเป็นลาน ด้านนี้ก็จะเป็นลานนี่ฮะ อุ้ย โอ้ พื้นลื่นนะครับต้องระวังเวลาเดินนี่ฮะให้เด็กๆเล่น ลานน้ำแข็งลานน้ำแข็งเรียกไม่ถูก นี่ฮะเป็นลานน้ำแข็ง โอ้โห อันนี้จะเป็นอะไรครับปลาวาฬ <laughs> ได้ได้ เขาเข็นแล้วใครจะถ่ายอ่ะ <laughs> ขอบคุณครับไปเลย <laughs> เข็นไม่ไป ตัวหนัก เนี่ย อุ้ยลื่นลื่น ลื่นนะลื่นนะ อืม อยากเราสนุกสนานเด็กๆสนุกสนานกันใหญ่นะครับแต่พื้นลื่นนะ บอกไว้ก่อนนะครับต้องใส่รองเท้าหิมะนะพื้นลื่นดูครับป้าโรสฮะ โอ้ป้าโรสเพลินเลยฮะป้าโรส ป้าโรสสนุกมากกว่าเด็กอีกฮะ โอ้โห เด็กๆเล่นกันสนุกสนานครับ นี่ฮะ ต่อขบวนได้สวยๆฮะ เจรถเรียกแล้วฮะ เจรถดีมากวรถไปเลย ลุย <laughs> โอ้โหวรถ ลุย โอ้โหสนุก สนุก สนุกมาก ไปเลย วรถไปเลย วรถไปเลย วู้ สนุกจังเลยนี่ฮะ ผมอยู่บนปลาวาฬนะฮะ อยู่ตรงปลาวาฬ เราก็จะไปลื่นห่วงยางกันแล้ว
อันนี้สองท่านอันนี้อันท่านเดียว
เอามาสองท่าน มาสองคนเรา
ครับอันนี้อันนี้สองคน
เออ อันนี้ อันนี้สองคน
นี่ไงมามา
นั่งคนละนั่งสอง
ใครจะนั่งกับพ่อต้นน้ำมา
โอ้ต้นน้ำจะนั่งกับพ่อก๊อฟเหรอ โอ้โห
อันนี้มันจะมีแบบสองคนกับหนึ่งคน
นี่ฮะ มีแบบสองคนกับหนึ่งคนนะครับ อันนี้คือสองคนนะครับ อ่านุนหนึ่งคนเลือกได้นะครับ ก็จะมีสองแบบไปปลารถไปลุย นี่ครับ แล้วก็จะมีอุ้ยหมีหมีน้ำแข็งนะฮะ นี่ปลาวาฬ โอ้มีหมีน้ำแข็ง แกะสลักได้สวยงามมาก โอ้โห สวยงามครับ ไปลุยกันต่อ โอ้ดูเขาเล่นดิ โอ้ น่าสนุกครับ น่าสนุกครับ ไปลุย ฮู้ฮู้ ไปแล้วฮะ เด็กๆกำลังขึ้นไปฮะ ทั้งทั้งเด็กโตเด็กเล็ก
ลูกค้าไม่อยากเหนื่อยลูกค้าเอาแผ่นสไลด์ไปด้วยนะคะ
อ๋อ นี่ฮะ เราจะมีสกีตรงนี้นั่งนะครับ นี่เราหยิบมาแล้วหกอันนะฮะเราขึ้นไป จะได้ไปทีเดียวครับ จะได้ไม่เหนื่อย มีพนักงานเขาแนะนำนะฮะ จะจะได้ขึ้นไปทีเดียว อู้หนาว ปลารถไปแล้วปลารถ หนาวหูนะฮะ ก็ใครมีที่ปิดหูก็ที่ปิดหูมาด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ผมใส่ฮู้ดแล้ว หนาวมาก
อันนี้ฝากไว้ก่อน เริ่มไม่มีที่แล้ว ปอไว้ข้างบนนะ
โอ้โห ไปแล้ว ต้นข้าวต้นน้ำ ต้น ต้นข้าว บายบายมือหน่อย
ได้ได้หาตรงนี้ก็ได้อ่ะแม่
บายบาย ลุย วู้ฮู้ ไปแล้ว วู้ฮู้นี่ฮะ ไป อือหือ บรรยากาศครับสวยงาม พะโล้ไปไหนอะ ไป อันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันครับป้ารถ
ค่ะค่ะค่ะ
ถาดถาดรองก้นนะฮะ นี่ฮะ เป็นแบบนี้โอ้ยน่าสนุก นี่ฮะน่าสนุกน่าสนุก อือหือ โอ้ถาดน่าสนุกอะ ถาดน่าสนุกจังนี่ฮะเลื่อนถาดลงไปแบบนี้ ตรงนี้เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะฮะ โอ้เด็กๆไปแล้ว นี่ไปแบบ ไม่เร็วมากนะครับช้าอ่า นี่ฮะ อ๋อได้ครับ เอออ๋อโอเค ไปแล้วอู้หู ปลารถ อู้หู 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 โคตรเร็วอ่ะ อู้หู โคตรเร็วอ่ะอู้หู อู้หู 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 อู้หูมาแล้วถึงแล้วอู้หู ว้า ขอบคุณครับ เออ ครับขอบคุณครับโอ้รถเสียวไหม เสียวไหมอยู่ไหม โอ้โห
เขาไม่เดินมากันแล้วเหรอ
นี่ฮะเอามาเก็บตรงนี้
สนุกมาก
พร้อมเนี่ยพี่จะช่วยเราพร้อม ไปแล้ว โอ้โหมาแล้ว โอ้ โหเร็วมาก โอ้โหเร็วอันนี้โคตรเร็วเลย โอ้โหโคตรเร็วเลย เธอเธออ้วนไงมันเลยเร็ว ขอบคุณครับ ครับไป โอ้เร็วจิ้มเป่ง โอ้โห คนเสียวอ่ะ
เอาอีกแล้วรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูต้นข้าวต้นน้ำก่อน เอามาดิ ถ้าเจออะไรมา ไปลุยฮะปลารถสนุกแล้ว โอ้ยหนาว คนไม่เยอะดีนะครับ โอ้โห ก็ไม่ไม่ดูไม่วุ่นวายดี อืม พูดหนาวมาก เออ นู่นเนี่ยฮะ เดี๋ยวก็จะมี ที่เล่นเนี่ยครับไปหมุนหมุน โอ้โห ต้นน้ำต้นข้าว สนุกไหม โอ้โห สนุกว่า ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
อันนี้เป็นม้าหมุนค่ะม้าหมุนห่วงยาง
ม้าหมุนอ๋อ ม้าหมุนของยางหิมะ นี่ฮะ โอ้โห ต้นข้าว ต้นข้าว ต้นน้ำ วู้ฮู้ วู้ฮู้ ปอสนุกเหรอ <laughs> ก๊อฟไปไหนอะอ๋อ เออ ฮู้ฮู้ หนาวอ่ะ ฮู้ฮู้รถ ฮู้ฮู้ นี่ฮะม้าหมุนของเราไปแล้ว ฮู้ฮู้ม้าหมุนของเรา ฮู้ฮู้ ไปแล้ว โอ้ยเหวี่ยงเสียวม้าหมุน <laughs> ม้าหมุนนะ นี่ฮะม้าหมุนโอ้ยดึงดึงดึงครับมีดึงม้าหมุนม้าหมุน ฮู้ฮู้ นี่ โอ้โห ม้าหมุนม้าหมุน ฮู้ วิชาหนุกเปล่า หนุกไหม โอ้โหครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงไป เหวี่ยงไปเริ่มเริ่มเริ่มละ เริ่มเวียนหัว ฮู้ <laughs> ฮู้ฮู้ โอ้โห เฮ้ยหนาว เดี๋ยวกลับก็นี่ฮะพี่ชา พี่ชา นี่ฮะวิธีหนีเมียครับก็มานั่งม้าหมุนนะเมียตามเราไม่ทันนะ <laughs> เออเสร็จแล้ว อ่ะเธอถือดีกว่าเธอเธอเธออยู่หน้า
เขาถืออันนี้อยู่
อ่าอ่าได้
งั้นเธอถืออันนี้ไหมล่ะ
อ่ะ
กดยังเนี่ย
ไปเลยครับ
อันนี้คือเอาหน้าเหรอเอาข้างหน้าเหรอ
นะ ใช่ ไปเลยครับ
มันก็ไม่เห็นหน้าเธอเธอเอาหน้าออกมาดิ
วู้ฮู้ วู้ฮู้ เฮ้ย
อันนี้เอาเบา
เฮ้ย วู้ฮู้ วู้ฮู้มาแล้ว
ๆมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้
เราหนาวครับ เด็กๆก็มาพักก่อนนี่ มีโกโก้นะครับกินน้ำปอกินน้ำอะไร น้ำอะไรอะ อะไรนะ ยูสุโอ้โหเนี่ยมีจุดพักครับ เด็กๆเหนื่อยก็มาพักได้ตรงนี้ ต้นข้าวมันไหม มันมากอ๋อนี่นี่ฮะ นี่ฮะจะมีจุด ขายอาหารว่างครับ ชากาแฟนะฮะ นี่ เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย เป็นเฟรนช์ฟรายนะฮะ
ของอาหารทานเล่นมีเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็นก็มีนะ
ไอ้น้องแก้วมันไม่มีตา
เหรอ <laughs> ต้นน้ำสนุกไหม สนุกไหมคะ
อันเนี้ยร้อยยี่สิบ
อือหือคิดว่าอยู่
น้องให้ดูแล้วไงว่ามันไม่
คิดว่าอยู่ต่างประเทศ นี่ฮะ
อันนี้นะคะ แก้วละแปดสิบบาทนะคะที่นี่นะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายของเด็กๆอย่างนู้น เอาดิ
นี่เป็นไฟ โอ้นะฮะหลังจากเราพักเสร็จนะครับเราก็ลุยกันต่อ โอ้โห นี่ ฮู้กลับมาเย็นต่ออีกรอบนึง เอ้ย ฮู้ปลารถไปปลารถไปเล่นกับเด็กงอย โอ้โห ปลารถบังโอ้ย <laughs> หัวโขกปลารถหัวโขก <laughs> ปลารถหัวโขก รถหัวโขก เออปลารถหัวโขกเลยตะกี้ <laughs> ได้ได้ มาแล้ว ลุยรถอยู่ไหนอะ รถโอ้โห ปอ ต้นข้าว ว่าไงโอตัวน้ำโอ้โห ต้นน้ำ หนาว อ้าวรอบนี้หมดแล้วเหรอไอ้เนี่ย
ไม่ใช่ ปั้นก่อนต้องปั้น
ยังไงอ่ะ ปั้นไง
เนี่ยเอามาโกยแบบ
อ่ะ
แล้วก็บีบแล้วก็ นานๆหน่อย
ทอมหนาว หนาว หนาว หนาวอ่ะ ก็ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็ แนะนำให้มาแบบ Family ครับ จองผ่านมาแบบ Family ก็ได้นะครับ จะได้ถูกหน่อยนะครับแพ็กเกจ Family ครอบครัว ใช่หรือมาเป็นคู่ก็ได้ครับ มีแพ็กเกจนะครับ ก็ลองเช็คดูในเว็บไซต์ได้นะครับ ก็วันนี้ช่องเรืออยู่บ้านทอมก็ขอลาไปก่อนเลยครับกับความหนาวลบยี่สิบองศาบ๊ายบาย ข้าว
หัว
บ๊ายบาย